กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมนายปานเทพกล้าณรงค์ราญสมาชิกวุฒิสภา ขอหารือเรื่องวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลปี 2566 สืบเนื่องจากที่สำนักงานปปช.ได้จัดกิจกรรม วันต่อต้านคอร์รัปชันสากล เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2566 โดยรองนายกรัฐมนตรี ขออภัยเอ่ยนามนะครับ นายท่านภูมิธรรมเวชยชัยเป็นประธานประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทยภายใต้แนวคิดว่า ไม่ทำไม่ทนไม่เฉยต้านโกงนั้น <coughs> กับผมมีความเห็นว่ากิจกรรมในวันนั้น น่าจะเพิ่มสาระสำคัญในที่ควรดำเนินการทั้งนี้เนื่องจากความสำคัญคือ วันต่อต้านคอร์รัปชันสากล 9 ธันวาคม 2566 ปีนี้เนี่ยมันเป็นปีที่การลงนามในอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านการคอร์รัปชันหรือ UNCAC 2003 เนี่ยมันครบ 20 ปีพอดีนะครับ ดังนั้นควรจะมีการประกาศเจตนารมณ์ที่ชัดเจนของประเทศไทยในการที่จะต่อต้านคอร์รัปชันตามอนุสัญญาสหประชาชาติที่เป็นรูปธรรม และสอดคล้องกับที่องค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติหรือ Transparency International TI ได้เชิญชวนให้รัฐภาคีดำเนินการโดย TI เสนอว่าในปีหน้านะครับ 2024 เนี่ยรัฐภาคีเนี่ยควรให้ความสำคัญ กับเรื่องการต่อต้านคอร์รัปชันภายใต้คำขวัญว่าขอประทานโทษเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Stop Corruption Times for a Real Change หมายความว่าให้หยุด การ ทุจริตด้วยการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ โดยการดำเนินงาน 3 เรื่องดังต่อไปนี้นะครับเรื่องที่1นะครับ Stop Dirty Money ซึ่งหมายความว่าขจัดเงินทุจริตผิดกฎหมาย ทุกประการที่ระบุอยู่ในอนุสัญญาสหประชาชาติหลายฉบับเนี่ยมิให้แพร่หลายในตลาดเงินโลก โดยการจัดลำดับการตรวจสอบการเคลื่อนไหวของเงินสกุลต่างๆที่ประเทศนั้นเป็นเจ้าของนะครับและวางระบบความโปร่งใสในการตรวจสอบโดยเฉพาะเงินทางด้านภาคการเมืองนะครับประการที่2คือ Protect Civil Space หมายถึงการปกป้องคุ้มครองพลเมืองดีในการแจ้งเบาะแสให้แก่รัฐ นะในเรื่องนี้ประเทศไทยเราก็ดำเนินการอยู่นะครับแต่ยังไม่ประสบผลสำเร็จเรื่องนี้เนื่องจากว่าการตรากฎหมายการป้องกันการปิดปากหรือกฎหมายคุ้มครองพยานเนี่ยนะครับ ยังไม่มีผลใช้บังคับนะครับต้องดำเนินการโดยเร็วประการที่3 Speak up หมายความว่าการเปิดโอกาสให้ภาคประชาชนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการตรวจสอบการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเปิดเผยข้อมูลใน ในระบบที่ปลอดภัยนะครับ เพื่อป้องกันการทุจริตประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่ของรัฐต่างๆนะรวมทั้งการตรวจสอบพฤติกรรมร่ำรวยผิดปกติด้วยนะครับและการเสียภาษี ของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับกับผมจึงขอหารือท่านประธานผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรีว่าถ้ารัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญกับ3เรื่องนี้แล้วเนี่ยนะครับกับผมมีความเชื่อมั่นว่า สถานการณ์การคอร์รัปชันของประเทศไทยเนี่ยจะดีขึ้นและจะส่งผลให้คะแนนที่เราเรียกว่า CPI เนี่ยก็จะดีขึ้นไปด้วยครับ ขอบคุณมากครับท่านประธานครับ